สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีครับ วันนี้ GM ก็ใจดีนะครับผมโอ้โห แจกฟรีคู่หูนะครับผมสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ มีตัวไหนมั่งมาดูกัน และวันนี้จะบอกเลยว่าความสามารถแต่ละตัวเป็นแบบไหนและควรเลือกตัวไหนครับ อันนี้ก็แจกนะครับผมนี่ตัวนี้แจกนะเอเลี่ยนแจกเดงกิมังกรแจก แล้วก็เป็นทางด้านของบาบูนก็แจกตัวนี้ไม่แจกนะครับผมตัวนี้ก็แจกแจกแจกเกือบหมดเลยยกเว้นเป็นบางตัวที่ไม่แจกนะครับผมก็โอเค ถือว่าเป็นคร่าวๆแล้วกันผมโอ้โหบอกเลยงานนี้รับฟรีๆนะครับผมเพียงทำตามพี่นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรม Street Fighter สักนิดเดียวจริงๆไม่ไม่ไม่นานไม่นานไม่นาน <coughs> เออถ้าจะบอกว่าเสื้อแรงนะครับผมครั้งนี้สวยนะครับผมเสื้อแรงแดงนะก็ถือว่าสวยนะแต่ก็ลองไปขึ้นดูนะครับผมไปขึ้นไม่ได้ก็พยายามขึ้นนะมันเสื้อสวยจริงๆโอเคโอเค พี่ฝากไว้กับตรงนี้หน่อยครับ Street Fighter นะครับผมก็คือ มาเอาทางด้านของบอร์ด แล้วก็รูปโปรไฟล์แล้วก็ปกนะครับพื้นหลังนะครับ ให้มันหมดนะครับผมเพราะว่ายังไงดีอะก็คือมัน rare นะ คือมันไม่ได้กลับมาขายแล้วนะครับผมถ้าเรามีไว้ก็ดีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับไอ้สามชิ้นนี้นะทางด้านของบอร์ดเอยรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมมาเรามาเข้ากิจกรรมกันดีกว่าว่าทำยังไงเราถึงจะได้ตัวละครเอ้ยไม่ใช่สิอ่าทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็มี skin ปืนด้วยนะครับผมวันนี้มี skin ปืน skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับรับถาวรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเจอแล้ว อืมอ่าขั้นตอนการรับ skin ปืนนะครับผมแล้วก็ชุดทางด้านของ Street Fighter นะครับก็คือเราต้องชนะโหมดใดก็ได้นะครับผมสิบครั้งเลยเออสิบครั้งนี่ก็โอเคอยู่นะก็นัดเพื่อนไปเล่นนะครับขำๆเพราะว่ากิจกรรมมันยาวจนถึงวันที่สิบเก้าเลยนะครับผมนี่เสื้อสวยไหมลิวนี่เป็นไงโคตรเท่บอกเลยแลด้วยนะครับไม่กลับมาแล้วนะคือเราได้แล้วก็คือได้เลยนะครับผมชนะสิบครั้งและสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ไม่มีปืน skin ปืนนะครับผมทางด้านของ เอ สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมซึ่งกระบอกนี้ดีมากเลย stack ดีมากเลยเพราะอะไร damage สองนะครับผมแล้วบวกระยะด้วย magazine ไม่ต้องใส่ mag สามไปก็จบนะครับผมเออกระบอกนี้โคตรดีเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมก็มาเอาไปได้นะครับผมเพราะว่ามัน rare มากไม่ไม่ rare สิก็คือหมุนไม่ต้องเสียเพชรเนาะแหมพูดผิดพูดถูกอีกแล้วเออก็คือมันดีก็คือบวกทางด้านของ damage สองแล้วก็ระยะยิงไกลขึ้นนะครับผมก็ชนะสิบครั้งเอาไปเลยนะครับผมเอออันนี้ก็ดีนะครับผมอ่าต่อไปเดี๋ยวพี่ขอวัดก่อนนะว่าอันที่พี่ใช้มันเหมือนกันไหมครับอ่าอันนี้ damage สองแล้วก็บวกแม่นยำนะครับไม่ได้บวกระยะเท่าไหร่นะก็แตกต่างกันนิดนึงแต่ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็เอาไปได้นะครับกับ skin ปืน เอ สี่ เอ หนึ่ง นะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ลงเล่นสิบรอบนะครับ เอาคู่หูไปด้วยนะครับ ผมต้องใส่ไปด้วยตัวไหนก็ได้นะ รับไปเลยครับ skin ชิบะนะครับ โคตรน่ารักบอกเลย เออ เป็นยอดนักสู้ก็คือเป็น Street Fighter เออ เป็น เออ น่ารัก ไอตัวนี้น่ารักพี่ชอบ เออ ชิบะเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมรับฟรีเลย ลงเล่นสิบครั้งกับชนะสิบครั้งนะครับ เราก็จะได้ทางด้านของ skin ปืนด้วย แล้วก็ชิบะด้วยนะครับผม แต่ต้องชนะด้วยนะ ถึงจะได้ skin ปืนนะครับผม กิจกรรมยาวจนถึงวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับผม สิบเจ็ด สิบแปด อย่าให้เกินนะครับ ก็ชนะก่อนก็ดีนะครับผม โอเค มา เรามาเข้าเรื่องทางด้านของการรับ skin สัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับผม มา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผม <coughs> อ่า อันนี้คือการแข่งขันวันที่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวอธิบายท้ายคลิปนะครับผมมา พาเล่นทัวร์ถิ่น ฟินทุกภาคคืออะไรครับผมก็คือกิจกรรมเริ่มที่สิบสองถึงสิบแปดนั่นเองครับ ซุ่มคู่หูพาทัวร์สี่ภาคคืออะไรเอ่ย ก็คือเอาคู่หูของเราเนี่ยครับผมก็คือเป็นกิจกรรมทางด้านของคู่หูรับฟรีเลยนะครับผมวันที่สิบสองถึงวันที่สิบแปดทุกตัวยกเว้นเป็นบางตัวที่มันแบบเออ exclusive exclusive หน่อยเหมือนอ่าล็อกล็อกอ่าแรคคูนอย่างเงี้ยอ่าโพลิงอย่างเงี้ยก็คือไม่มานะครับผมแล้วก็เป็ดนี่เพิ่งมาก็ไม่มีนะครับผมอ่าเออแล้วก็จะมีกิจกรรมยาวจนถึงสิงหาคมเลยยี่สิบสองสิงหาเลยครับ ก็เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลย <coughs> ตั้งแต่วันนี้นะครับ ขอให้น้องๆเล่นเกมนะครับผมหรือเข้ามา on คือลงเล่นเนี่ยอ่าประมาณนี้ครับสามสิบนาทีครับก็คือเข้าไปในเกมเล่น สี่ วี สี่ หรืออะไรก็ได้นะครับผมให้มัน on อ่ะก็คือให้มัน on แต่อย่าไปแบบเข้าล็อบบี้เฉยๆนะให้เข้าไปเล่นเกมนะครับให้เล่นวันละหกสิบนาทีนะครับเพราะเพราะอะไรไหมครับเพราะเราจะได้โทเค็นทางด้านหูแมวนะครับหูแมวต้องมีทั้งหมดสิบห้าอันนะครับผมอ่าสำหรับคนพลาดนะครับสิบเจ็ดกับสิบแปดจะคูณสามให้นะครับผมก็จะเป็นนับก่อนนะ สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็ประมาณสิบสี่โทเค็นนะครับมันต้องใช้สิบห้านะแต่เกิดคนพลาดจริงๆนะครับผมก็จะมีทางด้านของการช่วยเหลืออีกหกก็เป็นยี่สิบนะครับผมเผื่อพลาดนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสองจนถึงสิบเจ็ดเนี่ยคือเล่นทุกวันไปเลยครับสิบเจ็ดเนี่ยคูณสามนะครับผมคูณสามเลยกันพลาดนะครับผมก็คือลงเล่นมาละสองชั่วโมงง่ายๆมั้งวันหนึ่งก็น่าจะเล่นมากกว่าสองชั่วโมงสำหรับคนที่อยากได้ skin สัตว์เลี้ยงนะครับโอเคแล้วมาดูกันนะครับว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมัน bug นะครับช่วงนี้นะครับของพี่ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะโอเคมา มาสำหรับคนที่ชอบ skin สัตว์เลี้ยงครับมาดูตรงนี้เลยนะครับ ใหม่ๆทั้งนั้นเลย อาจจะว่าจะเป็นทางด้านของเดนกิและพี่จะแนะนำนะครับ ว่าใครชอบแบบไหนเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ มีตัวไหนก็เอาตัวที่ไม่มีเนาะ แล้ววันนี้พี่คัดมาเลยเหลือห้าตัวสุดท้ายนะครับ ที่ บอกว่าดีก็คือดีนะครับผมมาเริ่มจากตัวแรกนะครับ ทางด้านของการรับฟรีก็คือ สิบห้า โทเค็นนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ เอเรียนตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของมันคืออะไร ความสามารถคือลดความเสียหายที่ได้รับจากการกระทำระหว่างการกระทำไม่ว่าน้องจะกินเห็ดซ่อมเกาะดึงเพื่อน เปิดที่สแกนวง อะไรประมาณนี้ครับ คือเราโดนยิงเราจะไม่ค่อยเลือดลดเท่าไหร่นะครับผมอ่าสำหรับคนที่ชอบนะ ชอบกระทำก็คือแบบกินเห็ดอะไรเงี้ยก็ต่อไปสำหรับ สี่ วี สี่ นี่ชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเนตรมังกรเดงกินะครับผมก็คือเมื่อศัตรูที่อยู่ในรัศมีนะครับผมพันยามันจะขึ้น mark สีแดงให้เรารู้ตำแหน่งว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับคนที่ชอบนะอ่าก็เอาไปได้นะครับผมกับเดงกินะครับผมอ่าตัวต่อไปสำหรับสายปาระเบิดแบบพี่เลย ปาไกลๆนี่ใครชอบมั่งครับผมบอกเลยเล่น rank ถ้าปาระเบิดเป็นนี่สุดยอดเลยนะครับผมก็เอาไปเลยทางด้านของบินสตันนะครับผมง่ายๆเลยนะ อ่าไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวตอนประมาณถ้าตอนท้ายๆนะครับ พี่ก็จะสรุปให้นะครับว่าตัวไหนดีอ่ะสำหรับคนที่ลงไปแล้วหา ice wall ไม่ค่อยเจอนะครับสำหรับ map ใหญ่หรือ map เล็กก็ได้เออตัวนี้เลยนะครับแพนกวินนะครับเพราะมันจะผลิต ice wall ให้ประมาณ สองถึงสาม เม็ดพี่ก็จำไม่ได้พี่ไม่เล่นนานแล้วแต่พี่มีนะพี่เล่นบินสตันอยู่นะตรงนี้นะครับผมอ่าต่อไปสำหรับคนที่ชอบพันยานะครับหรือชอบใช้ อี พี ที่ใช้ เอ สี่ อ่ามันชื่ออะไรนะ A อะไร เอ หนึ่งสองหนึ่งสี่ อะไรนั่นน่ะไอตัวนั้นน่ะก็คือเมื่อเราพันยาหรือใช้ปืนฮีโร่จะได้ทางด้านของ อี พี มาด้วยเลือดสีเหลืองนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ลง rank map ใหญ่นะครับแล้วลงไม่ถึงพื้นก่อนใครหรืออยากลงเร็วๆให้เอาตัวนี้ครับเหยี่ยว เหินนะครับผมก็เออฟังเกิลนั่นเองอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเวลาโดดร่มปุ๊บมันจะลงเร็วกว่าเพื่อนนะครับผมก็ถือว่าขี้โกงนิดนึงต้นเกม อ่าแต่ก็ลงไปก็โดนลูกซองงัดหน้าก็ตายเหมือนกันนะครับไม่เกี่ยวนะครับถ้าไม่เจอปืนนะแต่ลงพื้นก่อนก็ดีนะครับต่อไปสำหรับคนที่ปา ice wall เร็วๆแล้วอยากให้ ice wall แข็งแรงนะครับผมก็คือเอาไปทางด้านของ Roblox นะครับผมบวกเลือดให้กับ ice wall หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะพี่ก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ก็คือสร้างความแข็งแรงให้กับ ice wall นะครับผม มาสำหรับคนที่อยากได้ skin น่ารักน่ารักนะครับผมก็คือดมกลิ่นชิบะจะมองเห็นเห็ดรอบๆใน map และแสดงใน map minimap ให้เรารู้นะครับว่าเออตรงไหนดีตรงไหนตรงไหนไม่มีตรงไหนอะไรเงี้ยคือมันจะขึ้นเป็นจุดแดงๆเห็ดมันจะขึ้นนะครับผมอ่าต่อไปนะครับสำหรับคนที่กระเป๋า ไม่เยอะก็คือไม่ได้ใส่อ่าทางด้านของกระเป๋าสามอะไรเงี้ยก็คือเราจะได้ ช่องใส่กระเป๋าเพิ่มนะครับต้องนี่เลย ไวโอจากัวนะครับผมอ่าต่อไปครับไม่ต้องสนใจครับไอตัวนี้น่ารักเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับไม่ได้บวกอ่าไม่ได้บวก skin อะไรนะครับก็ทิ้งไปนะครับแล้วก็แมวก็ไม่ได้บวก skin อะไรถ้าน่าจะมีกันแล้วนะอ่าก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดนี่ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยแล้วก็ยังแลกทางหน้าของชิ้นส่วนความทรงจำได้ด้วยนะครับผมโอ้โหงานนี้แลกกันเต็มๆเอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมเออพี่ก็อดหลับอดนอนทำคลิปให้ดูนะครับอ่าตัวแรกนะครับเป็นทางด้านของ ที่พี่บอกเลยห้าตัวที่บอกดีเลยนะครับผมอ้าวลืมลืมตัวหนึ่งที่ไม่ได้บอกนะครับตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมจิ้งจอกเงินนะครับผมตัวนี้คือพันเลือดและบวกเลือดขึ้นไปอีกนะครับถ้าใช้กับคาเฟล่านี่โอ้โหบอกเลยพันทีหนึ่งไม่ได้กล่องเดียวไม่ร้อยกว่าเลยเหรอเออตัวนี้ดีนะครับคาเฟล่าบวกกับตัวนี้นะครับผมก็ลองดูเป็นการประยุกต์ใช้ได้อ่ะพี่จะจัดอันดับห้าตัวนะครับผมที่เราจะดีเลยก็คืออย่างหน้าของหมาป่าเงินนะครับผมแล้วก็ไอเลี่ยนมันเท่ดีเฉยให้เฉยอ่ะเดงกินะครับสอง สามนี่ก็คือบินสตันนะครับสี่ก็คือแพนกวินนะครับโอเคประมาณนี้เลยห้าตัวนี้ถือว่าดีครับเอาตัวไหนก็เอานะครับผมถ้ามีแล้วก็จัดอันดับเอานะครับก็อย่าลืมไปทำโทเค็นกันนะครับผมจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมขอทุกคนได้นะครับพี่อธิบายเรียบร้อยแล้วนะแต่พี่แนะนำให้เอา บินสั้นพี่สายระเบิดบอกเลยปาครึ่งแมป <laughs> โอเคสำหรับอันนี้นะครับฟอร์มชิงถ้วยนะครับหรือการแข่งขัน สี่ วี สี่ ก็ยังไม่จบลงนะครับวันที่สองนะครับก็คือพี่ก็แพ้นั่นแหละชนะสองตาดันเพื่อนออกตาหนึ่งนะครับผมโคตรสวยเลยช่างหัวมันไปโอเคนี่เลยก็คือยังแข่งอีกทีนะครับวันที่สิบสี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยขอทุกคนนะครับลงไปแข่งนะครับจัดฟอร์มดีๆนะครับเอาไปชิงถ้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ บอกเลยกิจกรรมนี้นะครับยาวจนถึงวันที่สิบแปด สิบเจ็ดเลยนะครับผมก็เจอกันคลิปต่อไปครับฝากแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม